สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปสถานะตลาดประจำรอบบ่ายวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารนักลงทุนสามารถที่จะอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับที่จะเปิดบัญชีกับ WeTrade ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย WeTrade เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษแล้วตอนนี้เขามีห้อง Signal ให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้าใช้บริการกันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทุกท่านธนาคารกลางญี่ปุ่นได้มีการเผยในส่วนของตัวแผนนโยบายแล้วก็การประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ สรุปก็คือทุกอย่างเนี่ยคงที่ไว้ที่เท่าเดิม แต่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการคอมเมนต์ของประธานธนาคารกลางญี่ปุ่น ซึ่งก็คือคุณคุโรดะครับเขาบอกว่า เขาจะไม่ลังเลใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะต้องมีการอัดฉีดหรือว่ากระตุ้นเพิ่มเติม ถ้าหากว่ามันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจยังอยู่ในขั้นที่เลวร้าย เขาใช้คำพูดแบบนี้เลยนะครับ ประธานธนาคารกลางญี่ปุ่น แสดงว่าตอนนี้เหมือนจะยังมีปัญหาครับทุกท่าน ซึ่งปัญหาตรงนั้นก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงกัดกินเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวสกุลเงินตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าถามถึงสถานะตลาดเนี่ยก็แน่นอนเลยทุกท่านว่ายังคงเป็น risk on อยู่นะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นจากนิวซีแลนด์ที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาครับ ตามติดกันมาในส่วนของตัวออสเตรเลียแล้วก็แคนาดา ส่วนนิวซีแลนด์เนี่ยได้รับแรงหนุนก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือตัวเลขเศรษฐกิจเงินเฟ้อในช่วงเช้าที่ผ่านมาประกอบกับความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับ บางสำนักมองไว้ว่าเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการเริ่มขึ้นแล้วสักครั้งหนึ่ง ล่าสุด Westpac ครับทุกท่านได้ออกมากล่าวไว้เลยนะครับว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อย่างน้อยๆนะครับสามครั้งเลยทีเดียว โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการปรับขึ้นสูงสุดถึง ยี่สิบห้า basis point ด้วยกัน ก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าเป็นแรงหนุนให้กับนิวซีแลนด์ได้อีกต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการคอมเมนต์ของทางสถาบันการเงินเนี่ยมันก็จะไม่ได้มากมายเท่าไหร่ เป็นผลแค่ระยะสั้นๆ แต่ผลที่มันจะค่อนข้างยาวนานนิดนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการประกาศตัวเลขเมื่อเช้านี้แหละครับนักลงทุน ทีนี้เราไปดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีต่างๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ราคาน้ำมันยังคงมีการปรับตัวอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาลงมาทำโลใหม่ในระหว่างวันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สก็มีการฟื้นตัวนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดยังเป็น risk on ปรับตัวขึ้นแตะระดับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปี โดยภาพรวมยังเป็นทิศทางฝั่งขาลงนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากโลที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแตะที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับดัชนี Dollar Index นะครับผมในระหว่างวันก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานไม่ได้มีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ชัดเจนเท่าไหร่เลย รวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับจากในช่วงเช้าที่ผ่านมาเคยขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แต่ว่าตอนนี้ก็ย่อลงมาเหลือ หนึ่งพัน พันแปดร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะครับเนื่องจากว่าขาดปัจจัยสนับสนุนครับและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงบ่ายวันนี้สวัสดีครับ